ผู้ชมนะครับวันนี้เราจะมา ไม่ใช่หรอกผมจะสอนผู้เล่นใหม่เล่น Artist Trip นะครับ คนที่อยากเล่น Artist Trip ต้องดูช่องนี้ ไม่ก็ดูช่องอื่นก็ได้กูทำเพื่อเอายอดวิวเฉยแหละมิงมิง ให้คุณกดเข้าเซิร์ฟมานะครับ ให้คุณกดเข้าเซิร์ฟมาปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะ แล้วใช่ผู้เล่นใหม่ก็ ถ้าคุณ เล่นโทรศัพท์มันจะง่ายกว่าเล่นในคอมนะผู้เล่นใหม่บ้านป้าผมเล่นในคอมอย่าลืมนะครับ กดเข้ามาที่รูปด้านล่าง ซ้ายมือล่าง มันจะมีตั้งแต่สีทอง เป็นการเก็บเลเวลแล้วมารับของ แล้วก็อันนี้จะเป็นการรับภารกิจที่เราไปเดินทางใน โลกต่างๆ อันนี้ก็จะใช้สปิน5ฝารถ อันนี้ก็จะเป็น ชีวิตประจำวันกดไป50คุณก็สามารถสุ่มอันนี้ได้คุณจะสุ่มเอา skin รถก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น200ก็คือเก็บเหมือนเดิมเก็บตรงนี้ ถ้าคุณได้ skin รถคุณเข้าถ้าคุณได้ skin รถ คุณเกิดมาปุ๊บคุณสุ่มได้ skin รถปุ๊บคุณเลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็กดเสร็จแล้วคุณ มันจะมี รถเก๋งรถตู้ถ้าเป็นผมเพิ่ง login มันมีอันนี้ให้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลิกแจกยังแต่รู้แจกแล้ว คุณเลือกมาอย่างเงี้ยสมมติคุณสุ่มได้ skin สีส้มใช่ไหมมันก็ใส่ไม่ได้ว่าผมจะบอก skin อะไรใส่ไม่ได้ สีแดงสีส้ม แล้วก็ สี ฟ้าเข้มเท่านี้ครับ คุณได้อันนี้คุณก็กด เปลี่ยนให้กับรถตู้ก็ได้รถตู้ก็ได้เหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บคุณก็กดออกไปเลย แล้ว skin ก็จะอยู่ในเกมอันนี้ภารกิจ เก็บใส่กระเป๋ามันจะเป็นไอ้นี้ผมเพิ่งเก็บไปได้2อันผมจะไปตามหาเก็บต่อ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงมันคือไอ้ตรงอันนี้ตรง12วัน ตามรถเครื่องบินก็จะขึ้นมาตรงนี้ส่วนไอ้ตรงนี้ game pass นะครับใครอยากเติมก็เติมได้เลย รถเขาปรับใหม่จริงเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ในทวิตแต่ที่รู้เลยแต่ Discord เขาบอกปรับใหม่แล้ว แก้ bug กินน้ำมัน แต่ไม่เป็นไร โอเค แล้วคุณเดินเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคุณจากตรงนี้มาตรงนี้ ให้คุณเดินตรงเข้าไป แล้วคุณเลือกได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณอยากไปด่านยากก็ทิ้งยากกว่าเดิมคุณไปด่านทรายครับผมแนะนำถ้าคุณเพิ่มเอาใครก็ไปก็ได้5คนผมเลือก เป็น1ถ้าคุณจะลบคุณเลือกเป็น1หรือว่าคุณจะเพิ่มก็ได้มันสูงสุดที่10 เราตัดเลยแล้วกัน เมื่อกี้ผมเข้าไม่ได้นะเราผมลองเข้าใหม่ก่อนเป็นอะไรไม่รู้ เข้าเซิร์ฟวีก็ได้ถ้ามันเป็นควยอะไรไม่รู้ เข้าเซิร์ฟวีก็ได้ ไม่รู้เพราะอะไรเข้าไม่ได้เฉย ตัดครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณอย่าลืมกดกระโดดด้วยมันแหลก ไอ้เหี้ย คุณเข้ามาแล้วคุณอย่าลืมเปิดประตู ใช่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะมาต่อคุณห้ามเอารถคันนี้ไปแล้วห้ามเอารถพ่วงไปด้วย นั่นแหละกันละปิดตรงนี้ไปเลย กดสีแดงเพื่อปิด เก็บเอาจิ้มไปที่น้ำมัน แล้วก็กดอากาศก็ได้แล้วก็กดค้างตรงประตูแล้วก็เลื่อน จับน้ำมันก็กดจับ ให้คุณมารถคันนี้นะ รถตู้อย่างหนึ่งที่ดีก็คือหม้อน้ำเครื่องยนต์มันไม่กินแถมน้ำมันด้วย มันยังไม่กินนะฮะอย่าลืมอะ ถ้าคุณไม่อยากไปรถตู้คุณก็มายืนตรงนี้ เป็นตรงนี้แบบรูปหัวใจ กด แล้วคุณก็เดินตอนนี้คุณก็จะไปแล้วเพราะนี่คือพรมอลาดิน คุณก็มาต่อเลย จับล้อขึ้นมา แล้วก็ยัดเข้าไป จับ ล้อ บักสัตว์เอ้ยเน็ตกากโว้ย เฮ้ยกูแค่ยัดล้อเข้าไปแล้วเว้ยปิง 2,000 เลยเหรอ กูแค่ยัดล้อนะเว้ย มันก็ปิงเยอะซะเหลือเกินมึงปิงเป็นหมื่นเลยไหม ไอ้สัส มึงไม่ปิงเป็นหมื่นเลยวะ เฮ้ยมันก็ลดบ้างดิวะไม่ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มนั่นแหละสัส ไม่เรียนเรื่องบวกไอ้เหี้ย เอา แม่งไม่ลดลงให้กูเลยมันก็เพิ่มมันรวยๆนะไอ้สัส มันเรียนบวกลบคูณหารไอ้สัส ของกูเนี่ยจับต่อไปให้หมดเลย อย่าลืม กดค้างได้แล้วเปิด ส่วนไอ้ตรงนี้คือย่อนี่ไอ้ตรงคำว่าตัวนี้ เฮ้ยมาแต่ไหนไม่ทราบ อันนี้คือย่อไอ้ตรง CRO เนี่ย มันเป็นย่อ นี่ย่อได้ย่อไม่รู้ย่อไปทำไม ส่วนไอ้ BAC คุณกดปุ๊บแล้วกดที่มันเป็นสีเขียวแหละกดตรงไหนก็ได้มันจะเปิดกระเป๋าคุณออกมา ผมก็ไม่ได้เอาดาบเพี้ยอะไรมาหรอกผมไม่ได้เอามา กดเก็บก็กดที่เดิมแล้วมันก็จะเก็บ ส่วนคำว่า E ไอ้คำว่า W E L D ใช่ไหม ถ้าคุณเอาไปวางไว้ตรงไหนอย่างเช่นเอาของวางไว้ตรงนี้ เห็นไหม ไอ้ตรงนี้มันมีคำว่า P R E S E ตรงนี้
ทีหลังคุณก็อย่าไปเกยตื้นที่ไหนอีกล่ะ
แบบวงให้ดู
คุณไม่ฟุกเจอพ่อพายอย่างผมบ่อยๆหรอกนะ
โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ถ้างั้นก็หมดหน้าที่ผมแล้ว
นี่ตรงนี้
ลาละ
แล้วคุณเห็นแล้วแปลว่าคุณนั้นก็สามารถติดได้แล้วคุณก็กดไปเลยคำว่า W E L D
ค่าสึกรอให้ผมแล้วเหรอ
คุณกดปุ๊บโอ้ยปิงเป็น 6,000 อีกแล้วบริมึงจะลดปิงให้กู มึงจะปิงเป็นล้านเลยตี
สบายใจได้ ผมไม่
เนี่ยของมันก็จะติดอย่างเงี้ยมันจะติดตามคุณไปเรื่อยๆ ต่อครับถ้ารถคุณขึ้นสนิมอย่างนี้ผมมีวิธี วิ่งกลับไปที่บ้านกด R ส่วน R U N ก็ตามภาษาแหละวิ่งรัน กดไปแล้วจะ stamina จะนั้นด้วยถ้าคุณเห็นอะไรที่มันเป็นหน้าตาแบบคล้ายๆผลไม้อาหารอะไรนู่นนี่นั่นกดไปที่มัน เราจะได้คำมาใหม่อย่างเช่น T H R O W ก็คือการโยน
มันลักพาตัวนุชไปใช่ไหม
แล้วก็ E A T คือกิน ต้องกินอาหารนะเพราะไอ้ตรงนั้น นี้จะเป็นหลอดอาหาร ตรงนี้จะเป็นหลอดอาหาร ตรงนี้จะเป็นหลอดวิ่ง
รับรอง ว่าผู้หญิงของคุณไม่มีอะไรเสียหาย
วิ่ง จะเป็นหลอดอันนี้ ปิดก่อน ไม่
อนุสนียากลับมาแล้ว
ผมตัดตอนต่อเสร็จเลยแล้วกันอันนี้ฮะมันจะเป็นไอ้วิ่งจะเป็นตรงนี้หรือว่าจะเป็นตรงนี้ เอาละต่อใช่กินด้วยในบ้านมีอาหารอยู่4 อย่าง มันจะเป็นแอปเปิลกับกล้วยด้านล่างเป็นจะมีบันไดปีนขึ้นไปกระเทียมเขาจะให้อาหารน้อยกว่านิดหน่อย ส่วนเจ้านี่แฮมเบอร์เกอร์คุณเก็บไปเลยเพราะอันนี้เป็นของดีมากๆคุณวิ่งกลับมา ไว้ด้านนอกแล้วคุณก็เอาไปติดไว้ด้านบน แปะ ผมบอกนะติดตรงไหนจำด้วยคุณโอ๊ต ทุกคนครับจำด้วยครับ
โง่หลงเชื่อผู้หญิงน่ากลัว
ตรงนี้ต้องเปิดนะครับ พอเปิด นี่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเงี้ย จับค้างเปิด ไว้ค้างเปิดประตู แล้วก็กดค้างที่รู
ไม่อยากคิดเลยว่าคุณทำแบบ
โอ้ยปิ่งแล้ว
ต่อไปนี้นะ คุณจะไม่มีวันทำร้าย
นั่นแหละคุณจะได้เติมน้ำมัน
เราเลิกกัน
ปิงแทบไม่ลดเลย แค่เติมน้ำมัน 92 ลิตรเลยเหรอ มาแต่ไหน2 ลิตรวะ นี่ครับเราสามารถเช็คได้ด้วยแล้วก็จิ้มดูตรงนี้แล้วก็ปิดฝา รูคุณกดไปเลย ตรงนี้ก็ดูได้กดเปิดฝากันเทน้ำมันออก คุณแบบเลื่อนหน้าจอใช่ไหมเอานิ้วคุณเลื่อนไปหาตรงปุ่ม เลื่อนไปหาตรงที่มันเป็นไอ้หลอดที่มันเป็นไอ้ฝาเราจะดูน้ำมันได้ แล้วคุณก็ลืม ไปผมจะเปิดแล้วเนาะเพราะไม่ผมจะได้เติมน้ำมันได้
เฮ้ยคุณ น้ำมันเรือของคุณ
จะไม่ทนนะเว้ยมันปิงดีว่ะ ประตูนะฮะ
โอ้ย
มีประตูด้วยแต่คุณไม่มีประตูก็จะ อยู่ไม่รอด รถคันนั้นนะผมค่อยรีวิวแล้วกัน ขอเน็ตมันดีก่อน ไฟรถตู้ไฟรถตู้ปัดตรงนี้เข้าน้ำจับ ว้าย โใช่ครับอย่างนี้กด ตรงนี้รถ เอาล่ะ ภารกิจครับของผู้เล่นใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยยังนี่หว่า วางไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวเข้ามาที่บ้านที่มันมีอาหารก็ไปชั้นสองครับ วนมาเอาเครื่องยนต์จับ แล้วก็เอาเครื่องยนต์ไปไว้ด้านนอก วนกระโดดขึ้นมาแล้วก็กดไปที่ตรงที่มันช่องว่างตรงกลาง เอาสัตว์เอ้ยเครื่องยนต์ไกลกว่าตัว ปึ๊บ
ผมไม่รู้นะว่าคุณมีปัญหาชีวิตอะไร
ปึ๊บ
แต่ผมเอาเรือผมกลับ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
เอ้า แต่คุณให้ขับมาจนน้ำมันหมดอย่างเงี้ยผมจะเอากลับยังไง
ไม่รู้ ฉันอยากอยู่คนเดียว
นี่มันวนอะไรวะเนี่ย
จะยัดยากนิดนึงแล้วมันปิงอะไรสัตว์มันจะรถ โอ้ย หม้อน้ำจับ เฮ้ยไปไหน มาตรงนี้ละ แล้วก็กดไปเลย โอเคเสร็จเรียบร้อย เมื่อคุณทำผีเปรตอะไรเสร็จแล้วก็ เมื่อคุณทำอะไรเสร็จแล้ว คุณไม่ทนนะเลยสัตว์เอ้ย จะไม่ทนนะเว้ย
คนนั้นคุณมาดูตัวแอนเอง
พวกคุณใส่ skin พวกคุณเข้ารถแล้วมันจะเป็น skin อย่างนี้จำด้วยพวกคุณทำอะไรเสร็จแล้วคุณก็กดไปที่เบาะแล้วมันจะนั่งให้เอง นั่งดิซัด แล้วคุณหันไปหันมาใช่ไหมคุณหันลงมาแถวๆตรงเครื่องยนต์ จะเป็นตรงเกียร์ตรงเนี้ย ให้คุณนั้นกดค้างไปมันจะสับเกียร์เบรกลง กดสีแดงๆด้านบน คุณก็จะขี่ได้ มันจะมีเช้ากับมืดนะฮะ ตอนมืดมันก็จะมืดไม่ใช่เล่นนะ ที่เปิดไฟก็ค้ำๆเอารถถ้ามันตรงขึ้นได้ก็เปิดได้จบ คุณขี่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณก็จะเจอบ้านสปอร์ตอย่างนี้ โอ้เบรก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 อย่าดิบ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 โอ้ย ได้ ดับเกียร์ ด้วยดับเครื่อง โอ้ที่สับเบรกหายไปไส พวกเน็ตมันปิงมาสับเบรกยากจังวะเหี้ย ไอ้พวกเคียนี่จะฆ่าแล้วนะเราต้องออกไปด้านนอก โอ้ยออกไปด้านนอกวันป่าโผล่มันได้ไหนเหี้ยเอ้ย เนี่ยมันจะกัดแล้วเลือดเราจะลดนะฮะ ลืม แล้วผมจะทดสอบไปดูนะครับถ้าคุณโดนกัดตายมันจะเป็นยังไงมันจะเป็น กัดกูสิเพื่อน นั่นแหละ ตายปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ cutscene เน็ต ping ไม่ทนเลยเหี้ย พังเน็ตทิ้งเลยสัส มันจะเป็นอย่างนี้ คุณถ้าเจอที่มันขายอาวุธจะใช้ปืนหรือขวานหรือดาบคุณเก็บมาแล้วมาสู้กับมันก็ได้ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะแบบรีไวฟรีก็ได้แต่คุณกดไปตรงด้านล่างสีส้มๆแล้วมันก็จะออกให้คุณแล้วคุณก็ไปเริ่มใหม่ จบ